ล่าสุดค่ะ Baby Monster YG Official Update นะคะ เด็กๆค่ะมาชวนทุกคนเนี่ยซื้อตั๋วกันนะคะสำหรับแฟนคอนที่ประเทศไทยค่ะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ที่น้องๆจะมาหาเพื่อนๆ ก็สามารถซื้อบัตรไปหาน้องๆกันได้นะคะ ถ้าใครไม่ได้ไปก็ส่ายหน้าจอไปด้วยกันค่ะ อย่างไรนะคะ เพื่อนๆก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ Baby Monster กันเยอะๆนะล่าสุดค่ะ
แล้วก็
ก็มีรูปภาพจาก Official IG Update นะคะ น้องแพรลุคนี้คือสว่างออร่ามากคนสวยขาสุดๆ ขนาดผมสั้นปกตินะคะเนี่ยก็แลดูเหมือนเปรี้ยว แต่ว่าก็ไม่ได้เปรี้ยวมีความออกหวานหวานกรุบเลยค่ะเต้า ต่อมาค่ะก็จะเป็นน้องชีใช่ไหมลุคน้องชีก็คือเป็นภาคต่อเลยนะคะ ที่เต้ามาลงที่ Weverse ของตัวเองก่อนหน้านี้แล้ว YG คือปล่อยรูปภาพกันรัวๆทีละ3นะคะ น้องชีก็แบบว่าลุคเจ้าหญิงหนักมากนะสำหรับ SUPADUPALUV แอชอบมากมุมข้างนะคะกะเอาตุ้ย มีจังหวะยิ้มกรุ้มกริ่มจับผมด้วยนะเป็นภาคต่อค่ะ อย่างไรก็ฝาก engage ให้น้องๆเบม่อนด้วยนะคะ เก็บตกเล็กๆน้อยๆมาฝากจ้า ใครที่จะไปหาน้องๆเบม่อนนะคะ ก็ยังสามารถกดบัตรกันได้อยู่ค่ะ